สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผมก็ในวันนี้มีตู้ part 2เข้ามาแล้วนะครับนั่นคือรับทาเลียกับฟีโร่ที่เป็นชุดโคเมโกะที่เป็นโคเมโกะอยู่ในข้างในชุดฟีโร่นะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดหารับทาเลียกันนะครับผม ตู้ผู้กาโลนี่แม่งเกลือ รับทาเลียอยากเกลือเลยไปอ่าน skill กันก่อนแล้วกันนะครับผมว่า skill ทำอะไรได้บ้างเนาะ skill 1นะครับตีและเพิ่มหลอด ulti ให้เพื่อนทุกคนดูดี skill 2นะครับผมสุ่มโจมตีศัตรู2ทีนะครับแล้วก็เพิ่มหลอดอันเพิ่มเฮ้ย skill เพิ่มหลบหลีกว่ะเพิ่มหลบหลีกเป็นเวลา12วินาทีเฮ้ยรับทาเลียสายหลบหลีกเอาเรื่องกันได้อยู่นะเนี่ย แล้วโคเมโกะชุดฟีโร่นะครับผมเลือดเยอะตีแรงนะครับผมแล้วก็จะทำให้ super gauge เนี่ยลดลงนะครับ ใช่ปะ อ๋อเลือดเยอะตีแรงเพิ่มโจมตีธาตุแสงแรงขึ้น14วิแล้วก็ลดหลอด ulti ลงนะครับผม skill 2เลือดเยอะตีแรงนะครับลดหลอด speed ตัวเองลงเอ้ย ใช่ลดหลอด speed ตัวเองลงนะครับแล้วก็เพิ่มหลอด ใช่เหรอเดี๋ยวนะ ไม่ชัวร์วะแม่ง skill มันยากจังวะ skill แรกเข้าใจนะ skill 2ทำไม speed แปลกๆ speed ลดลงหรือเปล่าไม่อ๋อโอเครู้แล้วว่ากูอ่านผิดนี่เองโอเคโทษทีนะครับท่านผู้ชม skill 2คือเลือดเยอะตีแรงแล้วก็เพิ่ม speed ให้ตัวเองนะครับผมแต่หลอด ulti ของตัวเองจะลดลง มันต้องอย่างนี้นะครับ โอเค เฉยๆมากเลยวะเฉยทั้งคู่เลยนะของ มันจะดีมันก็ไม่ดีอ่ะใช่ทำไมผมมองว่ามันจะดีมันก็ไม่ดีแต่ collab มันก็คือ collab นะครับท่านผู้ชมไม่เปิดหาไม่ได้ต้องเอาให้ได้นะครับผม ulti คืออะไร damage ธาตุแสงศัตรูตัวเดียวแล้วก็เพิ่ม speed ให้เพื่อนทุกคนอ๋อโอเค ก็ ulti ก็ดีนะรับทาเลียอาจจะเป็น support แสงที่ดีก็ได้แต่ไม่เฉยๆอ่ะเฉยมากนะครับตอนนี้ ก็ดูซิว่าจะเกลือไหมในคลิปนี้นะครับผม อ่ะมาก่อนอื่นเลยเราไปกันที่ตั๋วฟรี5รอบนะครับ มี2ตั๋ว
ようこそ冒険者ギルドへ。
ไม่มีลุงอีกแล้วนะ ตั๋วฟรีก็คือตั๋วฟรีนะครับเกลือก็คือเกลือ
よう
นั่นแหละตามนั้น
冒険者ギルドへ。
โอเค กูปล่อยเกลือมึงแล้วนะ ฟังไว้
この
ปล่อยเกลือให้แล้วดังนั้น ขอดีๆเถอะในคลิปเนี่ยขอดีๆสักคลิปอ่ะมี10ตั๋ว7ใบโคตรเยอะเลยอันนี้
私たちと戦いましょう。
โอ้โห โอ้โห โอ้โหทอง1 9 9เงิน อุ้ยเมื่อกี้มีฟีโร่บินมาด้วยอุ้ยเพิ่งกด skip โถ่เอ้ยมือลั่น รีบไปหน่อย ดัสนะครับดัสออนเซน โอเค อดดูแอนิเมชันเลยอะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีมาอีกอย่ารอดูแล้วกันถ้ามือไม่ลั่นนะ โอเค
私たちと戦いましょう。
เฮ้ยขอดูอีกทีดีดิแอนิเมชันอะขอดูอีกสักทีหนึ่ง
すい方がいらっしゃるみたいです。
อ๋อมีฟีโร่อยู่วิ่งข้างหลังวิ่งข้างหลังฉากโอเค น้องจะวิ่งเล่นในกิวไม่ได้ไง
狙ったぞ。
น้องจะมาวิ่งเล่นในกิวอย่างนี้ไม่ได้นะ
バイオエース
พี่สาวกิวเขาจะด่าเอานะ
シンフォニアシンフォニア。
เฟกเอาเหรอไม่ใช่ตกใจมึงจะ แล้วมึงจะกระตุกทำเพื่อใครกูถามจริง
ミー
สี่ดาวใครเอ่ย
槍の
このスバ
ลินนะครับลิน
なのこと。
ตัวมีตั้งเยอะแยะตัวมีตั้งเยอะแยะกูถามจริงโอ้โห เครียดเลย
私たちと戦いましょう。
ตัวในเกมนี้มีโคตรเยอะมึงให้กูซ้ำและตันไปแล้ว
私たちと戦いましょう。
เหลือเชื่อแล้วก็เกลือยาวโอเค ดัตออนเซนยังมี value เลยนะเอาจริงป่ะ
このスバ。
มา เมนหลักของเราหรือยังเอ่ยอ๋อวันเกิดแคลิสเพิ่งผ่านไปไม่นานมานี้นะอ่ะเปิดมาแล้วกัน
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้โห เฮ้ย
このスバ。
โอ้ย มา main course เราละกันนะครับผมกับตู้รับทาเลียนะครับ เฮ้ย จะได้หรือเปล่า ขอให้คลิปนี้ไม่เกลือนะครับท่านผู้ชมอ่ะไป multi แรกเนาะ
すごい方がいらっしゃるみたいです。
ออกเลยเปล่า ออกเลยหรือเปล่า ออกเลยหรือเปล่าคำถาม ออกเลยคือจบนะครับ หรือเปล่า ใช่ไหม ขอให้ใช่
40
ลาฟทาเลีย ขอแค่ลาฟทาเลียตอนนี้ คือขอลาฟทาเลียจริงๆ
遠慮するな。
โคเมโกะไม่ต้องออกนะไม่โคเมโกะมันดูไม่ได้ใช้งานสักเท่าไหร่อะดิ ขอลาฟทาเลียมันยังดูได้ใช้งานนะครับ
このつば。
โอ้โหคริส
ほら、目線を上げて。
ฤดูหนาว what หา นี่กูหลุดเน็ตอีกแล้วเหรอ โอ้ my god
このスバ。
เชี่ย เฮ้ย ขอได้ไหม ไม่อยากเกลือนะเว้ย โอ้โห
私たちと戦いましょう。
แม่ง โอ้ท่านผู้ชมครับ กูเหลือจะเชื่อเลยครับตอนนี้ โอ้โห คือมึง ให้กูสักนิดก็ไม่ได้เหรอ อ่ะ multi ที่3นะครับ สักนิดสักหน่อยก็ดีนะ ขอเหอะลาทาเลีย
私たちと戦いましょう。
โอ้ what โอ้โห เจออย่างนี้กูเลิกเลยแล้วเนี่ยกูไปเปิดพวกนาโอฟูมิดีกว่าเนี่ยตอนเนี้ย
この
กูไม่ไหวแล้วขอไปเปิดนาโอฟูมิสักทีหนึ่งนะครับไม่ไหวแล้วแม่งเกลือเกินโอ้โห อะไรวะ
メンバーの募集はこちらです。
ไม่ต่างกัน กูไม่ต่างกันเลย สภาพเดียวกันเป๊ะโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย กูดูซองละกูไม่รอดชัวร์ในคลิปเนี่ย อาพาเลีย ออกไหม สักหน่อยเถอะว่าจริงๆ โอ้โห
メンバーの募集はこちらです。
จะบอกว่า collab ครั้งนี้คือกูไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย กูถามก่อน คือ collab ครั้งนี้กูจะไม่ได้สักตัวเลยใช่ไหมเกม สักตัวหนึ่งคือมึงไม่คิดจะให้กูเลยใช่ไหม
konosuba。
โอ้โห เกลือไปไหนวะถามจริง จ
メンバーの募集はこちらです。
บแล้วท่านผู้ชมจบละ แม่งเซ็ง โอ้โหคือมึงไม่คิดจะออกอะไรให้กูเลย บอกเลยนะ collab รอบเนี้ยเป็น collab รอบที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเปิดกาชามาเว้ยท่านผู้ชม แย่แย่มากไม่เคยแย่ขนาดนี้มาก่อนเพราะ collab รอบก่อนมันยังให้ผมบ้างไงแต่รอบนี้คือมึงไม่ให้กูเลยอ่ะ
この身が封じられてさえいなければ。
สักนิดคือมึงไม่ให้กูเลยอ่ะ คือแบบ โอ้โห ก็ใครก็ได้ก็โชคดีไปแล้วกันนะครับผมไม่ได้อะไรเลยแม่งเอ้ย ชีวิตมันเศร้าอ่ะ แม่งบอกโอ้ยช่วงนี้แม่งกูถามจริงเจอแต่เรื่องเศร้าๆทำไมวะ แม่งไม่ไหวว่ะ โอเคหลังไมค์ไปผมก็จะไปฟาร์มเพชรเพิ่มไปแล้วก็ไปเปิดเพิ่มแล้วกันนะครับซึ่งไม่แน่ใจนะว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่าแต่ก็ รอดูแล้วกันนะครับ งั้นก็พอสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่หน้านะครับสวัสดีครับ